สวัสดีค่ะ ก็เอาแนวทางไต้หวันเกาหลีมาฝากนะคะ นี่ก็แค่แนวทางนะคะ ค่ะ ถ้าคิดว่าตัวไหนมันจะมาน่าจะมาก็ ก็ลองดูนะคะ หรือไม่ก็เอาไปเปรียบเทียบกับเลขตัวเองหรือเลขอื่นๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบค่อยจดไปนะคะ เลือกไปนะคะ ค่ะ ค่อยๆดูไปเนาะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาสละเวลามาดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิม ค่ะ ยังไงก็ไว้กดดูย้อนหลังได้นะคะ ตอนนี้ก็ขอบายไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันนะคะ นิคิอิบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โชคดีนะ